พี่ม่อนครับตอนนั้นน่ะมันมีปัญหาอะไรครับ
ตอนนั้นมีคนแนะนำให้เอามาใช้ก็ซื้อมาใช้อะค่ะ แต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้สังเกต แล้วก็ทุเรียนตอนนั้นมันก็ประมาณสามปีกว่าๆนะคะ แล้วก็ใช้อย่างอื่นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
พอใช้อย่างอื่นแล้วมันเกิดปัญหาอะไรกับสวนของเราครับ
เออมันก็เอาไม่อยู่นะคะ แล้วก็มีแมงเยอะ แล้วต้นเนี่ยจะโทรมใบใบเล็กๆ ใบไม่โตนะคะ แล้วก็ก้านธูปก็เยอะ
ขนาดเนี้ยบริษัทได้มีนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่ได้ใช้หรือยังครับ
ได้ใช้แล้วค่ะ ใช้ตั้งแต่เดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอะค่ะ ตอนนั้นเริ่มสะสมอาหารให้กับต้นทุเรียนแล้วอะค่ะ
เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงที่มันเพิ่มเติมกว่าลักษณะเดิมอย่างไรบ้างครับ
ใบสวยแล้วก็ยอดนี่มาเร็วมาก ใบโตใบหนาเขียวเข้มมากค่ะ
ภายในเดือนกุมภาที่เราออกดอกนั้นนะครับความเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ
มันก็เริ่มมีตุ่มเล็กๆตามกิ่งนะคะ เขาเรียกว่าไข่ปลาค่ะ ก็เริ่มเริ่มออกมา ทีนี้ก็เดินดู ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะออกมากเกือบทุกต้นแบบนี้ ก็คิดว่าเออจากสามร้อยกว่าต้นออกสักสองร้อยนี่ก็ถือว่าบุญแล้วอะค่ะ แต่ว่าพอ